หยิบใส่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ไฮ อยู่กองละคร แล้วไม่รู้จะได้เข้าฉากตอนไหนก็เลย ไลฟ์แป๊บหนึ่ง ไม่รู้แป๊บหรือเปล่า ก็จนกว่าเขาจะเรียกเข้าฉาก สวัสดีชาวเน็ต ขอโทษขอโทษนะ ไม่ง่วง อ๋อไม่นี่ไม่ใช่เวลานอนเลยค่ะ ปกตินอนเที่ยงคืนบวกบวกค่ะ แต่วันนี้น่าจะเลิกเที่ยงคืนค่ะ ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่ ทานข้าว ทานแล้วเมื่อตอนเกือบเกือบ6 โมง สวัสดีครับ ป๊อปป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อป ป๊อปสั่นมากเพราะว่ากำลังหาจุดตั้งโทรศัพท์ โอเค ฝากแชร์ไลฟ์ด้วยนะคะ ซึ่งตอนแชร์ไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูไลฟ์ก็ได้ ถ้าหากครั้งนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว ไม่ได้เบรกแต่ว่าเขาถ่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าเขายังไม่เรียกเราเฉยๆ กี่โมงแล้วแม่ กี่โมงแล้ว
สามทุ่ม 17 นาที
อ๋อโอเค วันนี้น่าจะเลิกเที่ยงคืนครับ เขาแจ้งไว้ว่าเที่ยงคืน
เย็นแล้วบ้านมันเย็น หนาว
กดผิด เที่ยงคืนจะ มี ก็ต้องจริงค่ะ เพราะว่า ก็เขาดีลมาเท่านี้ เกินเที่ยงคืน แสดงว่าไปยืมมาหรือเปล่า อ๋อที่ ไม่ใช่ คนละคืน นี่พี่เกรซเข้าฉากอยู่ พี่เกรซวรินทร์ รอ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  ชวนคุยหน่อย ช่วงนี้แบบไม่ค่อยตามข่าวชาวบ้าน เกิดอะไรขึ้นบ้าง เรื่องอะไร เรื่องมือปราบมหาอุดค่ะ ช่อง3ค่ะ นี่อยู่ช่อง3น้องแขมเนี่ยค่ะ
ไม่ว่า เขามาเอากลับกันเราก็ไม่ต้องเอากลับก็ได้
ก็พรุ่งนี้เรามาอีก
อืม
พรุ่งนี้เรามาอีกก็ไม่ต้องเอากลับหรอก
ก็ไม่ก็บอกเขาบอกว่าไม่เอากลับได้ไหมอะไรเงี้ย
ใช่แล้วทุกคน พรุ่งนี้แอมก็ต้องมาถ่ายอีกนะครับ ถ่าย วันนี้คิวที่100ค่ะ ถ่ายมา100คิวแล้ว ถ่ายมา1ปีเต็ม 1ปีกว่าแล้วเนาะ ถ่ายจนแบบเล็มผม <laughs> เล็มผมอะเพราะผมยาวเกินไม่คอนติเนีย 1ปีแล้วเรื่องนี้ยังไม่จบครับ แต่มันมีความแบบ มันมีแบบ มหาอุดอะทุกคน มันต้องมี CG มี เล่นของอะไรเงี้ย มันถ่ายยาก ตอนที่แอมถ่ายธิดาซาตาน2ปีนะ อันนี้คือเบเบ เบเบ ขอบคุณครับ ดึกแล้วก็พรุ่งนี้ก็เช้า <laughs> วันนี้ดึกแล้วพรุ่งนี้ก็เช้า กว่าจะได้ดูอีกนานใช่ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดวิกบิ๊ก3ไป ยังไม่มีเราอยู่ใน list ก็แปลว่าเราน่าจะครึ่งปีหลัง ใช่ค่ะ กว่าจะได้ดูเรื่องหนึ่งใช้เวลานานมาก แล้วคิดดูว่านี่ยังอยู่ขั้นตอนการถ่ายทำนะคะ ยังไม่เป็นขั้นตอนการตัดต่อทำสีใส่ซาวด์ทำนู่นทำนี่ กราฟิกเอยใดเอย อีกนานมากๆ ใช้เวลาหลายปีบางทีแบบ อาจจะเป็นปีอะไรเงี้ย บางทีเทรนด์มันแบบ หมดไปแล้ว เราเพิ่งได้ on ดังนั้นเราต้องทำอะไรที่มันร่วมสมัยหน่อย รอถ่ายละครอยู่ค่ะ ถ้าหากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว จะรู้ว่ารักหรือเปล่า ต้นมะละกอกล้วยส้ม อยากให้เขา รู้ ฉันคงต้องแสดงออก ไม่ใช่แค่ใครมาบอก หรือไม่เขาเดา เคยถ่ายดึกสุด เลิกเช้าค่ะ ตอนละครเรื่องแรกๆ เลิกแบบ ออกมาแล้วก็พระบิณฑบาตอะค่ะ 8 โมงเช้าอะไรเงี้ย ช่วงนี้ถ่ายละครกับซีรีส์ค่ะ เนี่ยมาถ่ายละครอยู่ค่ะ แล้วก็ซีรีส์ก็ คิวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ละครคิวจันทร์อังคารพุธ อ๋อขอบคุณมากครับพี่ไกด์หวัดดีครับตัง ใช่ ตอนนั้นเซ็นสื่อรักสี่วิญญาณกับดอกโศก ถ่ายถึงเช้าทั้งสองเรื่อง แต่ทีนี้เขาก็จะมีกฎ เรื่องการทำงานของคนกองถ่าย ว่าห้ามเกินกี่ชั่วโมง ก็เลยตอนนี้พักหลังก็เลยกองถ่ายก็จะปล่อย 4 ทุ่มกัน แทบทั้งนั้นยกเว้นมีเหตุสุดวิสัยเหตุจำเป็นก็ จะปล่อยประมาณเที่ยงคืน นานสุดอาจจะตี 2ช่วงนี้นะคะ เขาจะพยายามไม่เกินนี้แหละ สวัสดีครับพี่บุ๋ม พอดีแอปรอถ่ายละครอยู่นะคะ ก็เลยไลฟ์ ภาวนาให้ถ่ายแอปให้หมด วันนี้ เพื่อที่จะได้ปิดตัวเร็วๆหวัดดีอาร์ม อาร์ม อาร์มเช็ค DM ของ TikTok แฟนคลับหน่อยสิ ละครเรื่องมือปราบมหาอุดค่ะ ช่อง3อีกกี่คิวหมด เขาบอกประมาณ 8-9 คิวนะคะ หมายถึงคิวที่ถ่ายหรือว่าซีนวันนี้ครับ ถ่ายคิวที่ถ่าย 8-9 คิว ซีนวันนี้มียกไปบ้างแล้ว ไม่แน่ใจว่าเหลือเท่าไหร่ เออใช่ เดี๋ยวนี้เขาห้ามถ่ายเกือบเช้าแล้ว คิวที่ถ่ายนะคะ 8-9 คิว แต่ถ้าซีนวันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าเมื่อกี้พี่น้ำตาลเขาปล่อยกลับบ้านไปแล้ว เขาถ่ายไม่ทัน แต่ของแอปเหลือประมาณ4ซีน จะ4 ทุ่มแล้ว เหลือ4ซีน ทำงานเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยบ้างไม่เหนื่อยบ้างค่ะ แล้วแต่วัน อ๋อ เคยดูละครเล่นกับออกัส ใช่นานแล้วค่ะ ประมาณ 6-7 ปีแล้ว สวัสดีครับ คุณแก้วใส เล่นมุกอะไรครับเนี่ย ใช่ ตอน 3 ทุ่มครึ่ง ก็เขาถึงบอกไงว่าเลิกเที่ยงคืน ถ้าเลิก 4 ทุ่มตอนนี้แอปไม่อยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าถ่ายไม่ทัน เขาไม่เกินเที่ยงคืนหรอกค่ะ เพราะว่าเขาดีลมาเท่านี้ ไม่งั้นเขาก็จ่ายโอทียับเลย ขอบคุณครับ หน้าอ่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ฉันคงต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครมาบอก หรือไว้เขาเดา หนาวแต่มีผ้าห่มค่ะ จะถึงแอปยังเนี่ย <laughs> อันนี้เขาถ่ายอะไรอยู่คะ อ๋อ อ๋อ งั้นแปลว่าเดี๋ยวน่าจะใกล้แล้ว เพราะว่าแอปกับพี่ส้มต้องเห็นเขา
เขากำลังยิงกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ สิ่งเขาตาย
เหรอ เห็นจากนั้นเลยเดี๋ยวก็เขาได้เข้าฉากแล้วมั้ง
ระหว่างร้องเพลงกับเล่นละครชอบอะไรมากกว่ากัน ชอบทั้งสองอย่างอะ เปรียบเทียบกันไม่ได้ คนละแบบ คนละฟีลลิ่ง คนละความรู้สึก มาไลฟ์นานยังไม่นานมากนะคะ ร้องเพลงแอปก็ร้องได้ทุกวัน ร้องออกอีเวนต์ก็อีกความรู้สึกหนึ่ง แสดงละครก็อีกความรู้สึกหนึ่ง ไปเรียน acting ที่ต้องมีการเล่นละคร หรือละครเวทีกับละครทีวี หรือซีรีส์ก็อีกความรู้สึกหนึ่ง เปรียบเทียบไม่ได้เลย ระหว่างทะเลกับเขาชอบเราบ้างไหม <sighs> วันนี้เหมือนแบบไลฟ์ด้วยน้ำเสียงโมโนโทน ให้บอกเขามาบอกกับฉันเพื่ออะไร ไม่เคยรู้เลยใช่ไหมว่าใครรักเธอตรงนี้ ชอบเขาหรือไม่บอกฉัน เธอพูดทุกคำก็ช้ำลงทุกที อุ๊ยวันนี้หวยออกนี่นา ใครถูกหวยบ้างคะ ใครถูกลอตเตอรี่บ้าง ขอบคุณครับ แต่แอปคิดว่าใกล้จะถึงแอปแล้วแหละ เพราะว่าจริงๆซีนนี้ก็จะมีแอปด้วย แม่ซื้อไหม ซื้อแต่ไม่ถูก แต่มีเลขที่แอปบอกแม่ตรงๆเป๊ะๆเลย ดันไม่ซื้อ อ๋อ ไม่ถูกก็ไม่ซื้อ แล้วถ้าซื้อจะถูกเหรอ ใช่ ดวงทำงาน ดวงจะรวยจากการทำงาน <laughs> เห็นไหม มันมีเลขอายุแม่ด้วยไง 6446 something อ๋อ ซื้อ45ออก44ใช่แม่แอปก็ซื้อเลข45หรือ54นั่นแหละ นี่ไงฉันถึงต้องมาทำงานดึกดื่นอยู่อย่างนี้ <laughs> ถ้าถูกหวยนี่ก็สบาย ไม่สบายมากหรอก ก็โอเค แม่อายุ64 สวัสดีครับพี่บีบอง จีไม่ไปค่ะ จริงๆไม่ควรเอาหมามากองนะคะ เพราะว่ามันรบกวนคนอื่น แต่พอดีอยู่ตอนนั้นจีไม่สบายก็เลยต้องเอามาด้วย เพราะว่าต้องดูอาการ แต่ตอนนี้จีโอเคแล้ว ปกติแล้ว เริ่มง่วงแล้ว เพราะว่าคุยแบบโมโนโทน เธอพูดทุกวันแค่ฉันมันทุกทีทำไมไลฟ์ใน iPhone นี้แล้วมันแบบไม่มีเวลาขึ้น ใช่ เพราะว่าเกรงใจท่านอื่นๆ ที่เราจะเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวอีกสักพักก็ไปแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ เดี๋ยวไปแล้ว วันนี้มีนักแสดง 11 คนค่ะ แต่ที่เข้าฉากกับแอปก็จะมีพี่เกรทวรินทร์ พี่น้ำตาลพิจักขณา พี่เต้ยพงศกร พี่ส้มเช้งสามช่า พี่สุเมธ สุเมธแอนเดอร์ปังนะ มีพี่สุเมธ แล้วก็มีพี่จอม เอ้ย พี่โจมพูดผิด มีใครอีกนะ พี่เฟรส และอีกมากมาย เยอะมาก นักแสดงคับคั่ง เมื่อกี้ก็พี่สมจิต จงจอหอก็มี เพิ่งกลับไป แต่วันนี้เขาไม่ได้เข้าฉากกับแอป สวัสดีโฮเว่ย ทำไมหัวเราะแปลกๆอย่างนั้นล่ะ <laughs> เอาแนวเบื่อ นั่งอย่างนี้มานานแล้ว ยังไม่ได้เข้าฉาก อ๋อ จริงๆมันคือหัวเว่ยไม่ใช่เหรอคะ พอโฮเว่ยก็เลยไม่เข้าใจค่ะ แอปพูดกับใครไม่บอกค่ะ บอกก็ไม่ต้องดูแล้ว <laughs> สปอย งั้นเดี๋ยวไปแล้วนะครับผม เพราะว่าเมื่อยแขนมาก ถือโทรศัพท์ไว้ แต่มันก็สั่นไปสั่นมา ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย